สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไป ตลาดสวนน้ำที่หัวหินมานะ แล้วก็ไปเจอไอ้นี่ อันนี้คือปลาแบนนะ อันนี้คือปลาแบนมันมีลูกตาอยู่ตรงนี้นะ เราแกะด้วยนะ แกะแล้วจ้ามันก็จะเป็นลูกตาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองปาดูเลย วี นี่นะคะ มันเป็นปลาแบนที่แบบ ไม่เคยเห็นเลยอะ ที่มันมีตาแบบ ราคา 39 บาทนะคะ เฮ้ย ติดถุงอะ นี่นะ นี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย